คราวนี้เรามีข้อมูลชุดหนึ่งที่อยากชวนคุณผู้ชมดูต่อเลยค่ะ เป็นข้อมูลที่เราลองเปรียบเทียบดูนะคะ ว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขามีอัตราการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ภายในระยะเวลา หก เดือนแรกเนี่ยในอาเซียนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง คุณผู้ชมลองมาดูตัวเลขของประเทศไทยนะคะ จะเห็นเลยว่าอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่อันดับสอง แทบจะน้อยที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าตัวเลขที่น้อยที่สุดนี่ค่ะ เวียดนามค่ะ อยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่ใกล้เคียงอีกประเทศหนึ่งนะคะ ก็คือฟิลิปปินส์ค่ะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเห็นว่าประเทศที่มีการแข่งขันสูงนะ คุณแม่อาจจะต้องทำงานหนักสวัสดิการต่างๆ ก็มีส่วนสำคัญเหมือนกัน สามประเทศนี้ตัวเลขเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างต่ำทีเดียวค่ะ คุณผู้ชม แต่ประเทศที่มีการให้น้ำนมแม่ หก เดือนสูงเนี่ยก็น่าสนใจนะคะ มีทั้งกัมพูชา เมียนมานะคะ อินโดนีเซียเนี่ย ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ กัมพูชานี่มากที่สุดนะคะ อยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูง เพราะว่าเราดูกันไว้อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินเมื่อตอนช่วงต้นรายการว่า ค่าเฉลี่ยมันควรที่จะอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ประเทศไทยเนี่ยมันต่ำจริงๆนะคะ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และเรามีแนวโน้มด้วยนะคะว่าอยากจะเพิ่มสัดส่วนตรงนี้ให้คุณแม่ให้นมลูกมากขึ้น จะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนพูดคุยกันต่อกับคุณวชิรวิทย์เลิศบำรุงชัยนะคะ จะมาช่วยวิเคราะห์เรื่องนี้กันต่อว่าความมั่นใจที่เราจะไปถึงจุดว่าเราจะเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สอง ปีเนี่ยมันยากไหมคะ
เป็นเรื่องที่น่ากังวลนะครับสำหรับคนที่วางนโยบายด้านสาธารณสุขโดยเฉพาะ
อืม
กรมอนามัยที่ดูเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับ การสาธารณสุขดูหลายคนดูแลคนหลายช่วงวัยแล้วก็ช่วงวัยที่มีความสำคัญที่สุดก็น่าจะเป็นวัยแรกเกิดเนี่ยแหละครับทีนี้พอมาดูวัยแรกเกิดเนี่ย ปัจจัยที่จะทำให้คนวัยแรกเกิดเติบโตมาอย่างมีคุณภาพมีสุขภาพแข็งแรงคงหนีไม่พ้นเรื่องนมแม่
อืม ค่ะ
แล้วพอมาลงลึกมาดูในเรื่องของสัดส่วนแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่กลับพบว่ามีอัตราที่ต่ำมากก็คือ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์อย่างที่คุณบุษรินได้บอกไปทีนี้โจทย์ท้าทายมันอยู่ที่ว่า
อืม ค่ะ
เรามีเวลาสองปีก็คือปีนี้และปีหน้ากว่าจะถึงปีหกสิบแปดเนี่ยเราตั้งเป้าว่าจะต้องมีคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ครบหกเดือนในจำนวนถึง
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คำถามก็คือเห็นอุปสรรคทั้งหมดผ่านทั้ง วี ที อาร์ ผ่านทั้งชีวิตประจำวันผ่านทั้งสภาพสังคมที่เป็นอยู่เนี่ยคำถามคือเราจะไปถึงจุดนั้นได้อย่างไร
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเราไม่ไปถึงจุดนั้นก็คือในที่สุดแล้วเนี่ยถึงปีหกแปดเรายังมีสัดส่วนของคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สังคมไทยจะต้องเจอกับอะไรบ้างเด็กๆที่เกิดมาใหม่จะมีสภาพเป็นอย่างไรอันนี้เป็นสิ่งที่น่าคิดนะครับแล้วก็ชวนมาดูข้อมูลตรงนี้ย่อยข้อมูลให้ดูว่าถ้าสมมติเด็กคนหนึ่งไม่กินนมแม่จะเกิดอะไรขึ้นเด็กที่เลี้ยงลูก ได้กินนมแม่เนี่ยครับก็มีผลวิจัยออกมาแล้วนะครับว่าจะมีภูมิคุ้มกันสูงก็คือไม่ป่วยหนัก
ค่ะ
แล้วก็สมองเติบโตเร็วอันนี้เป็นจุดที่สำคัญมากที่คุณหมอเน้นย้ำก็คือเด็กที่กินนมแม่นะครับจะมี ไอ คิว มากกว่าเด็กที่กินนมผงและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่านมแม่เนี่ยย่อยง่ายเด็กเล็กๆจะมีปัญหาเรื่องระบบทางเดินอาหารนะครับแต่ว่าถ้ากินนมแม่เนี่ยก็จะตัดปัญหานี้ไปได้เยอะเลยทีเดียว
อืม ท้องผูกนะคะ ค่ะ
แต่ถ้าไม่ได้กินนมแม่จะเกิดอะไรขึ้นครับการที่เด็กคนนึงไม่ได้กินนมแม่แล้วต้องไปกินนมผงเนี่ยแน่นอนว่าการสร้างระบบภูมิคุ้มกันต่างๆมันจะไม่เท่ากับกินนมแม่อย่างแน่นอนสารอาหารต่างๆอาจจะมีไม่เพียงพอแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องการย่อยอาหารมีปัญหาเรื่องท้องผูกและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อืม
ไอ คิว ของเด็กจะมีสูงไม่เท่ากับเด็กที่กินนมแม่ ไอ คิว ของเด็กเนี่ยคือสิ่งที่กรมอนามัยให้ความสำคัญเพราะว่าเรื่องนี้สอดคล้องกับสังคมสูงวัยด้วยนะครับการที่เราเข้าสู่สังคมสูงวัยแต่อัตราการเกิดต่ำและเป็นการเกิดต่ำที่ไม่มีคุณภาพอันนี้จะส่งผลกระทบระยะยาวในเชิงเศรษฐกิจและสังคมของประเทศเพราะฉะนั้นถ้าเกิดต่ำแล้วเนี่ยทำยังไงให้คนที่เกิดประชากรที่เกิดต่ำแต่เป็นการเกิดต่ำที่มีคุณภาพอันนั้นจะเป็นโจทย์ที่แก้ไขปัญหาเรื่องสังคมสูงวัยในอนาคตได้ครับ
อืม ค่ะ คือตอนนี้พอพูดถึงเรื่องของเด็กเกิดน้อยด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดิการของเด็กต่างๆ รวมถึงคุณแม่เองก็ไม่ได้ครอบคลุมเลยนะคะ แล้วพอมาดูเรื่องของนมที่มันสำคัญขนาดนี้เนี่ย แต่พอมาดูเปอร์เซ็นต์ของบ้านเราเนี่ย มัน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ไม่แน่ใจว่าที่ผ่านๆมาเนี่ย เปอร์เซ็นต์ตัวเลขแบบนี้มันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกแล้ว หรือว่ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะคะ
เราเคยต่ำที่สุดนะครับประเทศไทยเคยมีสัดส่วนแม่ที่ให้นมลูกต่ำที่สุดเนี่ยอยู่แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองก็คือตรงนี้ครับเมื่อประมาณปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยอัตราของแม่ที่ให้นมลูกครบ หก เดือนถือว่าต่ำมากนะครับอยู่ที่ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วค่อยๆเพิ่มมาเรื่อยๆปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สิบสองเปอร์เซ็นต์หลังจากปีนั้นมานะครับปี
ค่ะ
ห้าเก้า อยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลงมาอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองซึ่งช่วงนั้นก็เกิดสถานการณ์โควิด
อืม
สิบเก้า นะครับแล้วก็ขยับเพิ่มขึ้นมาในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกสิบหก เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้คุณหมอเขา concern ในเรื่องของ การผ่าคลอดกับการคลอดธรรมชาติรูปแบบในการคลอดเนี่ยครับมีปัจจัยในการส่งผลทำให้แม่คนหนึ่งมีความยากลำบากที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เพราะว่าคุณแม่ที่ผ่าคลอดเนี่ยจะมีภาวะระบบทางร่างกายที่แปรปรวนแล้วก็จะเป็นผลทำให้ให้น้ำนมได้ยากกว่าคุณแม่ที่คลอดเองตามธรรมชาติทีนี้มาดูตัวเลขตรงนี้ครับว่าร้อยละของทารกที่กินนมแม่ภายในหนึ่งชั่วโมงหลังคลอดเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีต่ำลงเรื่อยๆ
อืม ค่ะ อืม
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยมีเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่เด็กคลอดออกมาปุ๊บได้กินนมแม่ภายในหนึ่งชั่วโมงนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่า เด็กที่สามารถจะกินนมแม่ภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยแม่คนนั้นต้องคลอดธรรมชาติครับ
ค่ะ
แต่ถ้าผ่าคลอดก็จะต้องคุณแม่จะต้องยังไม่ฟื้นจากยาสลบก็ยังต้องเข้าอยู่ใน
อืม
หอพักของผู้ป่วยกว่าจะรู้สึกตัวกว่าจะหัดเดินใช้เวลา สองถึงสาม วันกว่าจะออกมาเพราะฉะนั้นอันนี้สะท้อนให้เห็นว่าอัตราของการผ่าคลอดในปัจจุบันมีเพิ่มสูงขึ้นจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้ครับอัตราของทารกที่ได้กินนมแม่ภายในหนึ่งชั่วโมงหลังคลอดเนี่ยมีอยู่แค่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแล้วถ้าไปดูอัตราของผู้หญิงที่คลอดลูกในปัจจุบันนี้เนี่ย
อือฮึ ค่ะ
ผ่าคลอดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าครึ่งครึ่งเลยนะครับคลอดธรรมชาติ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่าคลอด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การผ่าคลอดเนี่ยครับทำให้คุณหมอกังวลแล้วพยายามที่จะปรับหลักเกณฑ์พยายามที่จะไปโน้มน้าวคุณหมอว่าเราเป็นไปได้ไหมที่จะดูเคสให้มีเคสที่ผ่าคลอดเนี่ยน้อยลงแล้วให้เคสที่คลอดด้วยธรรมชาติเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะให้ทารกได้กินนมแม่ในชั่วโมงแรกเพิ่มมากขึ้นซึ่งจะส่งผลไปให้เด็กเนี่ยได้กินนมแม่ในระยะยาวเพราะว่าชั่วโมงแรกหลังคลอดจำเป็นมากๆเลยครับลองไปฟังคุณหมอวิเคราะห์เรื่องนี้ครับ
อื ม
กรมอนามัยเองเนี่ยจะต้องมา strengthening ตรงนี้ว่าทุกโรงพยาบาลก็จะต้องนี้จะต้องเอาเข้าเป็นมาตรฐานในการทำคลอดในการดูแลผู้หญิงหลังคลอดให้เลี้ยงลูกด้วยนมตัวเองได้ก่อนที่จะออกจากโรงพยาบาลแล้วเมื่อเข้าเข้าไปอยู่บ้านก็จะต้องมีชุมชนที่เข้าใจแล้วก็ช่วยชุมชนก็หมายถึงทั้งอบต.ทั้งปู่ย่าตายายทั้งพี่ป้าน้าอาที่อยู่ที่บ้านมิสนมแม่อสมพวกนี้ก็ต้องเข้าใจแล้วก็ช่วยเหลือแม่ตรงนี้ได้
หลังจากที่คลอดลูกแล้วเนี่ยให้ลูกเนี่ยได้ดูดนมแม่และแม่ก็ได้โอบกอดลูกภายในหนึ่งชั่วโมงแรกซึ่งปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากมีการผ่าตัดคลอดเนี่ยค่อนข้างเยอะเราก็จะมารณรงค์ครับทำยังไงให้อัตราการผ่าตัดคลอดในประเทศไทยซึ่งสูงถึงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลดลงเพราะว่าการผ่าตัดคลอดเนี่ยทำให้หนึ่งชั่วโมงแรกทำให้โอกาสที่ลูกจะได้ดูดนมแม่เนี่ยน้อยลงนะครับเราจะรณรงค์ทำยังไงให้ คลอดแบบธรรมชาติคลอดทางช่องคลอดซึ่งปลอดภัยกว่าแล้วก็มีโอกาสตกเลือดได้น้อยกว่าให้แม่มีความเข้าใจตรงเรื่องนี้นะครับ
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้คุณหมอพยายามจะรณรงค์ให้คุณแม่มือใหม่หรือว่าคุณแม่ที่กำลังจะใกล้คลอดเนี่ยให้คลอดด้วยธรรมชาติได้ไหมเมื่อสักครู่นี้คุณหมอบอกว่าปลอดภัยกว่าตกเลือดโอกาสตกเลือดน้อยกว่าแต่ในความเป็นจริงอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้เนี่ยสัดส่วนของคุณแม่ที่คลอดลูกเนี่ย
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่าคลอดแล้วส่วนใหญ่นะครับถ้าไปพูดถึงสัดส่วนของคุณแม่ที่ไปคลอดในโรงพยาบาลเอกชนส่วนใหญ่คุณหมอที่โรงพยาบาลเอกชนมักจะให้ผ่าคลอดครับเพราะว่าอาจจะคลอดสะดวกกว่าเรื่องผ่าคลอดกับคลอดธรรมชาตินี่เป็นอีกประเด็นใหญ่ประเด็นหนึ่งเลยนะครับที่ทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะรณรงค์ยังไงให้คลอดแบบธรรมชาติเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าถ้าไปถามคุณแม่ที่เคยคลอดธรรมชาติก็ต้องบอกว่า
อือฮึ <chuckles>
ท้าทายอยู่พอสมควร
อือฮึๆ ยากใช่ไหม?
ยากอยู่พอสมควร
อืม ๆ ๆ
เพราะฉะนั้นการผ่าคลอดก็อาจจะเป็นทางเลือกให้กับคุณแม่ยุคใหม่หลายคน แล้วตอนนี้แผลผ่าตัดมานิดเดียว
ค่ะ
แต่ว่ามันส่งผลเสียต่อการที่คุณแม่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ครับ เพราะว่า
ค่ะ
พอผ่าคลอดเนี่ยอัตราการสร้างหรือการไปกระตุ้นให้ร่างกายรับรู้ว่าตอนนี้ได้ได้คลอดลูกออกมาแล้วนะ
อา
ลูกเนี่ยมีแล้วนะเนี่ยมันมันตอนนั้นเนี่ยมันจะเป็นการกระตุ้นน้ำนมไปโดยธรรมชาติแต่พอผ่าคลอดเนี่ยกว่าที่จะมีน้ำนมออกมาเนี่ยก็ต้องปั๊มต้องบีบต้อง
อือฮึ
ต้องเคี่ยวเข็นกันนานพอสมควรกว่าจะน้ำนมกว่าจะกลับมาครับ
ค่ะ ค่ะ เมื่อ เมื่อวัน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เราคุยกับเคสที่ เอ่อ แม้ว่าจะพยายามคลอดด้วยตัวเองบางรายเนี่ยก็ไม่ได้มีน้ำนมมาตามนัดนะ อย่างคุณหมอบอกเมื่อสักครู่นี้คุณหมอเน้นย้ำเรื่อง หนึ่ง ชั่วโมงแรกที่อาจจะต้องมีการสัมผัสกันระหว่างแม่กับลูก ตรงนี้เนี่ยมันสำคัญยังไงคะคุณวชิรวิทย์
เพราะว่าหนึ่งชั่วโมงแรกถ้าสมมุติว่าลูกเนี่ยได้เข้าเต้ากับแม่เลยทันทีเนี่ยครับอย่างน้อยเนี่ยในช่วงระยะแรกที่น้องยังดูดนมแล้วอาจจะยังไม่มีน้ำนมออกมาเนี่ยแต่เขาจะดูดไปเรื่อยๆครับ
อืม
พยาบาลจะให้ดูดอยู่อย่างนั้นแหละจนกว่าจะมีน้ำนมไหลออกมาและโดยธรรมชาติมันมักจะเป็นแบบนั้นครับ
อา ค่ะ
แต่ว่าตรงนี้ต้องอาศัยองค์ความรู้หลายๆอย่างตอนนี้มีความพยายามนะครับที่จะทำให้เกิด บรรจุแผนในการประเมินคุณภาพสถานพยาบาล
อืม
ในส่วนของห้องคลอดให้ห้องคลอดนี้นอกจากที่จะทำคลอดอย่างปลอดภัยแล้วเนี่ยภารกิจของห้องคลอดจะต้องทำให้คุณแม่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ให้ได้ก็คือทำยังไงก็ได้ให้คุณแม่เนี่ยมีน้ำนมออกมาในช่วงเวลาแรกคลอดอันนี้คืออีกอีกเป้าหมายหนึ่งที่จะต้องบรรจุเข้าไปอยู่ในแผนยกระดับระบบบริการคือจะบอกว่าอันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับจะบอกว่าอีกสองปีเนี่ยที่เราจะไปสู่เป้าหมายทารก
อืม ค่ะ
กินนมแม่ครบหกเดือน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นไปได้อย่างไรอีกสองปีเรามีระยะเวลาที่จะเพิ่มสัดส่วนจาก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอีก ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะมีลำดับเป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้ครับอย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยการยกระดับระบบบริการการส่งเสริมเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ที่เรียกว่าโรงพยาบาลสายสัมพันธ์แม่ลูกเนี้ย
ค่ะ
กำลังมีการดำเนินการอยู่แล้วก็คงในไม่ช้าจะได้บรรจุเข้าไปในในแผนการประเมินโรงพยาบาลว่าคุณจะไม่ได้แค่ทำคลอดออกมาให้ปลอดภัยอย่างเดียวแล้วนะ
ค่ะ
แต่ว่าคุณมีภารกิจที่จะส่งเสริมให้คุณแม่เนี่ยให้นมทันทีหลังจากที่คลอดออกมา
อืม
นอกจากเรื่องการยกระดับระบบบริการแล้วเนี่ยครับการสร้างสิ่งแวดล้อมที่จะสนับสนุนให้ให้แม่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้สำเร็จอันนี้ก็เป็นอีกขั้นสำคัญถามว่าจะสร้างสิ่งแวดล้อมยังไงสถานประกอบการจำเป็นมากเลยนะครับมุมให้นมแม่หรือแม้แต่กระทั่ง day care ที่จะรับเลี้ยงเด็กเวลาเราพูดถึง
อืม
day care เราอาจจะพูดถึงนึกถึงศูนย์ ดูแลเด็กเล็กซึ่งจริงๆศูนย์ดูแลเด็กเล็กเหล่านี้ครับรับเด็กอายุหนึ่ง หนึ่งขวบขึ้นไปแล้วเท่านั้นเองแต่จะเป็นไปได้ไหมที่จะลดอายุของเด็กลงมาให้ศูนย์นี้รับเด็กตั้งแต่สามเดือน
อืม
เพราะว่าคุณแม่มีสิทธิ์ลาคลอดอยู่แค่สามเดือนครับอีกสามเดือนที่เหลือต้องกลับไปทำงานเพราะฉะนั้นอีกเรื่องที่น่าท้าทายก็คือเรื่องสิทธิ์ลาคลอดอันนี้เป็นเรื่องที่จะเป็นไปได้ยังไงเนี่ยเพราะว่าไม่คงไม่มีสถานประกอบการไหนที่จะยอมให้คนคนหนึ่งหายไปจากที่ทำงานหกเดือน
อื
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องนี้อาจจะต้องมีมาตรการผลักดัน เดี๋ยวลองลองไปฟังคุณหมอที่กรมอนามัย แม้จะไม่ใช่หน่วยงานที่จะผลักดันเรื่องกฎหมายลาคลอดนะครับ เพราะว่าคนที่จะผลักดันกฎหมายนี้ก็คือกระทรวงแรงงานครับ แต่ว่าทางกรมอนามัยเนี่ยพยายามที่จะสนับสนุนในเชิงวิชาการแล้วก็โน้มน้าวให้เกิดการลงเซ็นข้อตกลงร่วมกันนำไปสู่การผลักดันกฎหมายที่ให้สิทธิ์ลาคลอดได้หกเดือน ลองไปฟังคุณหมอพูดถึงเรื่องนี้ครับ
จะทิ้งให้พ่อแม่เขาอยู่อย่างเงี้ยซึ่งมันมันก็เห็นแล้วว่าแม่ไปทำงานหลายคนเอาลูกไปฝากข้างบ้านข้างบ้านซึ่งไม่ใช่ศูนย์เด็กเล็กไม่ต้องขอใบอนุญาตจากพม.พัฒนาสังคมนะคะไม่ต้องมีใบอนุญาตก็เปิดรับเลี้ยงเด็กต่ำกว่าสองปีครึ่งได้ แล้วก็มีปัญหา ตายไปก็หลายคนในข่าวที่ออกมานะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันน่าจะต้องต้องลงทุนน่ะถ้ารัฐบาลต้องลงทุนน่ะถ้าจะเอา Citizen สี่จุดศูนย์ เนี่ยไม่ลงทุนตรงเนี้ยเมื่อไหร่มันจะถึงมันจะได้นะฮะไอ้ไปลงทุนตอนหลังจากนั้นมันสมองเนี่ยมันพัฒนาไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อถึงอายุสามปีนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วเหลือถ้าไปลงทุนหลังจากนั้นก็พัฒนาแค่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งมันก็จะได้ไม่ดีเท่า
ในจำนวนนั้นเนี่ยก็คือกฎหมายเรื่องของการลาคลอดเนี่ยเราก็มีความหวังครับว่าเราจะสามารถขยายการลาคลอดเนี่ยจากสามเดือนเป็นหกเดือนได้เหมือนในหลายๆประเทศที่ประสบความสำเร็จซึ่งเรื่องนี้เองครับกรมอนามัยอาจจะไม่ได้เป็นเจ้าภาพแต่ว่าเราก็จะร่วมกันขับเคลื่อนเรื่องนี้ไปกับกระทรวงที่เกี่ยวข้องเช่นกระทรวงแรงงานหรือกระทรวงมหาดไทยนะครับที่จะเป็น เจ้าภาพเรื่องนี้ซึ่งความท้าทายยังมีรออยู่ข้างหน้าเพราะว่าการที่จะขับเคลื่อนกฎหมายนี้ได้เนี่ยทางภาครัฐเองก็ต้องช่วยเหลือผู้ประกอบการด้วยเช่นเรื่องของการ support เรื่องการลดหย่อนภาษีให้กับหน่วยงานที่สามารถ มีการเอื้อในการที่จะลาคลอดได้ถึงหกเดือนเนี่ยเราจะสามารถ support สถานประกอบการในการลดหย่อนภาษีเพื่อลดค่าใช้จ่ายนี้อย่างไร อันนี้เป็นประเด็นที่จะต้องทำควบคู่กันไปนะครับ
มาตรการลดหย่อนภาษีสำหรับสถานประกอบการที่จะให้คุณแม่ลาคลอดได้หกเดือนอาจจะเป็นทางเลือกที่ดูน่าจะเป็นไปได้นะครับแล้วก็ผู้ประกอบการน่าจะรับฟังแล้วก็สนใจที่จะให้สิทธิ์ลาคลอดครบหกเดือนเพราะว่าหกเดือนเนี่ยจะได้ให้เวลาคุณแม่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่หกเดือนแท้ๆได้อย่างเต็มที่นะครับแต่ที่ถ้าเรากลับมาดูบันไดสามขั้นที่เราเห็นเนี่ยการสร้างสิ่งแวดล้อมอันนี้เป็นสิ่งที่เมื่อสักครู่นี้คุณหมอที่เป็นประธานมูลนิธินมแม่ให้ความสำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าการสร้างสิ่งแวดล้อมเนี่ยต้องอาศัยการลงทุนจากภาครัฐการลงทุนจากภาครัฐกับเด็กแรกเกิดมีความสำคัญมากเพราะคุณหมอบอกว่าในวัยเด็กแรกเกิดเนี่ยสมองจะพัฒนาไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าภาครัฐให้เงินทุนลงทุนกับการพัฒนาเด็กแรกเกิดเนี่ยซึ่งสมองพัฒนาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า
อืม
มากกว่าลงทุนกับการพัฒนาของเด็กโต
ค่ะ
ซึ่งสมองจะพัฒนาอีกเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
อือฮึ
ถ้าทำตรงนี้ได้ก็จะเหมือน เดินขึ้นบันไดอีกขั้นหนึ่งและขั้นสุดท้ายที่จะทำให้ไปถึงเป้าหมาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ก็คือการผลักดันสิทธิ์ลาคลอดจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันหรือ หก เดือนเนี่ยครับถ้าทำได้จริงๆเป้าหมายที่บอกว่าจะมีเด็กกินนมแม่ครบ หก เดือนก็ไม่ถือว่าไม่ไกลเกินจริงครับ
เพราะว่าเท่าที่ดูจากคอมเมนต์คุณผู้ชมที่ดูรายการของเราอยู่ตอนนี้ทางออนไลน์นะคะเขาก็บอกว่าจริงๆเราอยากให้นมแม่เอง แต่ว่าทำตัวร้องไห้มา ก็คิดว่าคงจะมีติดขัดอะไรบางอย่างถึงไม่สามารถให้นมแม่ได้เอง ถ้ามีนโยบายอย่างที่คุณวชิรวิทย์บอกโดยเฉพาะการผลักดัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันเนี่ยถือว่าเป็นนโยบายที่ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับคุณแม่และเด็กในช่วงนี้ และมันอาจจะตอบโจทย์เป้าหมายที่เราอยากจะเพิ่มการให้นมแม่ให้ครบนะคะ หก เดือนแรกเท่านั้นนะ
การลงทุนที่บอกเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นเบี้ยของเด็กแรกเกิดด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเบี้ยเด็กแรกเกิดตอนนี้ครับไม่ได้เป็นแบบถ้วนหน้า
อ่า
ให้หกร้อยบาทต่อเดือนไปจนถึงอายุหกขวบแต่จะเป็นเฉพาะครอบครัวที่มีรายได้ไม่เกิน
ค่ะ รายได้น้อย
หนึ่งแสน บาทต่อปีเท่านั้นเพราะอันนี้ก็เป็นอีกนโยบายที่ผลักดันว่าเบี้ยเบี้ยของเด็กแรกเกิดเนี่ยมันจะเป็นแบบถ้วนหน้าได้ไหมอันนี้ก็เป็นอีกความท้าทายหนึ่งแต่ทั้งหมดนะครับเราจะเห็นได้ว่าความท้าทายในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยมีปัจจัยสนับสนุนสองส่วนส่วนแรกคือจากตัวคุณแม่เองนะครับที่ต้องมีสุขภาพร่างกายที่พร้อมแล้วก็ในเรื่องของมาตรการนโยบายต่างๆที่จะมาสนับสนุนแต่ถ้าสมมุติว่าคุณแม่ที่กำลังเลี้ยงลูกอยู่ตอนนี้เนี่ย
ค่ะ อืม อือฮึ
เลี้ยงลูกด้วยนมแม่แล้วมันมีอุปสรรคไม่ได้จริงๆมีมีเรื่องราวต่างๆที่รู้สึกว่า ทำเท่าไหร่ทำเต็มที่แล้วน้ำนมไม่ออกมาคุณหมอที่เป็นกุมารแพทย์ก็บอกว่า ไม่ต้อง กดดันหรือว่าบีบเค้นตัวเองขนาดนั้นก็ได้นะครับคือทำเท่าไหนเท่านั้นเอาเป็นว่าเรารู้กันดีนะครับว่าแม่ทุกคนเนี่ยอยากที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่แต่ถ้ามันไปไม่ไหวจริงๆก็ไม่ต้องบีบคั้นหรือว่าโทษตัวเองจนนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าลองฟังคุณหมอสุธีรานะครับซึ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านนมแม่ ให้ข้อคิดเรื่องนี้ครับ
การที่ ให้นมแม่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือขอให้แบบอุ้มลูกกอดลูกสัมผัสลูกบ่อยๆนะคะถ้าแต่ถ้าสมมุติว่านะอยากจะให้นมด้วยนะคะ สามารถปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้เลยค่ะนะคะ เรามีวิธีเรามีวิธีนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเราก็คงไม่ได้แบบว่าไปทุ่มเทหรือหมกมุ่นนะคะ หรือว่าใช้เวลาไปกับเรื่องนี้จนกระทั่งละเลยด้านอื่นๆนะคะ เพราะว่าหรือว่าละเลยคู่สามีอ่านะคะ บางคนแบบมีภาวะซึมเศร้าเกิดขึ้น นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้หมอก็เลยแบบมีความเป็นห่วงนะคะ ว่าตรงนี้ก็คือทำยังไงนะทำถึงจะสามารถให้คุณแม่เนี่ยจริงๆแล้วแม่ส่วนใหญ่เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้านะเริ่มต้นถูกต้องเนี่ยจะมีความสามารถในการให้นมแม่ได้นะคะ อย่างสบายๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปเริ่มต้นที่ไม่ถูกต้องเนี่ยมันจะมีความยากลำบากหลายอย่างตามมานะคะงั้นก็ต้องอยู่ในจุดที่ว่าทำให้ นะคะ คู่สมรสนะคะ แม่เนี่ยมีความสุขในการเลี้ยงลูก ดีกว่ามีความทุกข์ในการเลี้ยงลูกนะคะ
เรื่องการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยครับก็มีอีกข้อสังเกตหนึ่งว่าครอบตอนนี้ประเทศเราเนี่ยคือเราถ้าพูดถึงความเหลื่อมล้ำเนี่ยเรารับรู้กันอยู่แล้วนะครับคนรวยคนจนมีการเปรียบเทียบกันว่าเอ๊ะตอนนี้เหมือนคนรวยที่รับการศึกษาเนี่ยจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ประสบความสำเร็จกว่าเพราะมีเวลาในการที่จะดูแลมากกว่าในขณะที่คนรายได้น้อยเนี่ยอาจจะเลือกเลี้ยงลูกด้วยนมผงเพราะว่าต้องออกไปทำงานแต่ในทางกลับกันผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเสมอไปไหมครับคุณบุษรินเพราะว่าถ้าเราดูคุณแม่มือใหม่จริงๆก็ไม่ใหม่แล้วล่ะแต่ว่าเป็นคุณแม่ที่เพิ่งจะคลอดออกมาอย่างคุณอิงแพทองธารชินวัตรเนี่ยเพิ่งจะคลอดลูกออกมาเมื่อช่วงประมาณเดือนพฤษภา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่หกเดือนเลยคุณบุษรินคิดว่าคุณอุ้งอิงมีเวลาพอที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ไหม
งานเยอะนะ คิวแน่นเห็นเดินสายตลอดด้วย แล้วก็ออกสื่อบ่อยมากเลยนะคะ แต่ดิฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะมีเวลาพอที่จะให้นมแม่ได้ตลอดไหม เพราะมันต้องใช้เวลาปั๊มเวลาเก็บนมอะไรต่าง
เขาอาจจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ครบหกเดือนแต่เราอาจจะไม่เห็นก็ได้นะครับแต่ถ้าดูจากสถานการณ์แบบนี้คุณแพทองธารก็เจนเหมือนกับเพื่อนของผมหรือว่าคนอื่นๆที่ผมเจอมาคือประสบปัญหาเกี่ยวกับเลี้ยงลูกด้วยนมแม่และใช้วิธีการเลี้ยงผสมก็คือให้ทั้งนมแม่จริงๆด้วยแล้วก็นมผงด้วยแต่ถ้าเป็นแบบนั้นก็ยังไม่เข้าเกณฑ์อย่างที่เราบอกไปก็คือจริงๆแล้วเราอยากที่จะให้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่
ๆค่ะ อืม ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึงหกเดือน
อืม
โดยที่ไม่หวังพึ่งนมผสมเลยอันนี้เราเห็นความท้าทายนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องคงต้องรณรงค์แล้วก็สู้กันต่อไปทั้งปัจจัยส่วนตัวแล้วก็เรื่องนโยบายครับ
ค่ะ เท่าที่ฟังดูก็มีประโยชน์จริงๆนะคะสำหรับการให้นมแม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะไปถึงเป้าหมายเพิ่มการให้นมแม่ภายใน หก เดือนแรกเนี่ยจำเป็นต้องมีหลายนโยบายที่มาช่วยคุณแม่จริงๆนะคะ